สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงบ่าวสาวปูทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ลุงบ่าวพาทุกคนมาลงทะเลมาหากุ้งกันอีกแล้วนะคะ มาจับกุ้งกันอีกนะคะ เดี๋ยวตามลุงบ่าวกันไปนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่านะ ไปจ้ะ นี่จ้ะทุกคน ตากว้างๆแบบนี้คือตัวใหญ่มากนะคะ โอ้ยจับนิ่งๆจับนิ่งๆ นี่เลยจ้ะ ตัวนี้ใหญ่มากจ้ะทุกคน นี่ นี่จ้าทุกคน ตัวนี้ตาเล็กนะไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ อุ้ย แต่ก็เอาได้อยู่นะ นี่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  ได้เลยนะคะ นี่นะทุกคน ฝังโคลนอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมเอ่ย นี่ ตัวนี้ตากว้างนะคะทุกคน ตัวใหญ่นะคะ นี่จ้ะ นี่เลยจ้า นี่นะ อุ้ยเกือบไม่ได้อีก นี่ตรงน้ำลึกตัวใหญ่เลยจ้ะทุกคน ต้องจับให้ได้นะลุงบ่าวไม่ได้มาช่วยตรงนี้ นี่ นี่จ้า ได้นะ อีกหนึ่งตัว อืม หาย อืม ได้นะ ตัวไม่ใหญ่ นี่จ้ะทุกคน นี่เลยจ้า น้ำขุ่นเลยนะ นี่จ้า นี่ดูของลุงบ่าวนะคะทุกคนได้เยอะมากๆ ดูของสาวปูที่เทลงไปนะ ได้นิดเดียวเองนะ นี่จ้า ผลงานคืนนี้นะคะทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะ สาวปูจับได้นิดเดียวเองนะคะทุกคน นี่ เดินกันคนละด้านนะคืนนี้กับลุงบ่าว พอกลับมาดูอีกทีลุงบ่าวได้เยอะมาก ลองชั่งดูแล้วนะคะทุกคนได้ทั้งหมดเก้าขีดนะ เกือบกิโลเลยนะคะทุกคน คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ